อร่อยมา
สวัสดีครับ
ก
สวัสดีครับทุกคน
แต่มันดิสีสีสีส้มจังเลย
คลิปนี้ขอแค่ไม่ถึงสิบวินะครับ แค่สองวิ นี่ครับ รถแทรกเตอร์ เขาแถมตัวขุดมาด้วยนะครับ เห็นไหม มันจะอยู่ท้ายรถ
มาดูข้างหลังได้
อยู่ท้ายรถ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ
ว้า
แล้วก็ล้อมันสามารถเดินได้มัน
เอะเอะเอะ
นี่นะครับ ขนาดของรถเท่าไหร่เอ่ย ถ้าทุกคนตอบถูกเม้นใต้คลิปให้หน่อยนะครับ ไปนอกช่วงนะ
อ่า
นี่นะครับ รถแทรกเตอร์ล้อมัน นี่นะครับ ตัวดันมันสามารถหมุนได้ ทุกคนเคยซื้อคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ คอมเมนต์ใต้ใต้คลิปนะครับ อาจจะมีเสียงเพลงมาแทรกก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าเสียงเพลงเพื่อนบ้านนะครับ นี่ล้อมันสามารถยกได้ใบแท็กรถตะขาบได้นะครับ เขาจะแถมตัวนี้มาแล้วก็ตัวนี้ด้วย นี่เห็นทุกคนเห็นไหมครับ นี่แทรกเตอร์มันจะสามารถลงได้ อืม ก็พังแล้วละมั้ง <laughs> นี่ทั้งคันเลย นี่ข้างนอก แล้วนี่คือข้างในนะครับ ข้างในตัวรถ อันนี้รถตีนตะขาบนะครับ มันสามารถเดินได้ เดินได้อยู่ นี่หน้ารถ ครับ สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย